สวัสดีครับผมวันนี้เรากลับอยู่ในเกม Seal M นะครับผม ก็หลังจากที่ผมเนี่ยได้ลองเล่นไปแล้วนะครับผมก็ประมาณหลายวันแล้วนะครับผมตอนนี้ผมเลเวล31 แล้วนะครับผม ก็สำหรับในวันนี้นะครับผมเนี่ยจะมาแนะนำระบบของเกม Seal M แล้วกันนะครับผมว่าในเกมเนี่ยมันมีระบบอะไรบ้างนะครับผม ก็ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับผมก็รบกวนขอคนละ1ไลค์1 Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม โอเคไว้แล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับผม แล้วตอนนี้ผมก็อยู่ในเมืองอีลิมเรียบร้อยแล้วนะครับผม ระบบแรกก็คือระบบการตีบวกของนะครับผมก็คือเรากดเข้ามาตรง3ขีดตรงนี้นะครับผมแล้วเราก็มาที่ equipment นะครับผม กดเข้าไป ทีนี้มันก็จะขึ้นของที่ทำการตีบวกแล้วนะครับผมซึ่งต้องบอกก่อนว่าเกมนี้คือมันตีบวกเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับเกมอื่นๆนะครับผมซึ่งเกมอื่นๆเนี่ยเวลาตีบวกใช่ไหมคือการตีบวกเนี่ยมันจะติดอยู่ที่ตัวละครเลยใช่ไหมครับแต่เกมเนี้ยคือมันจะติดอยู่ที่ไอเทมนะครับผม ซึ่งถ้าเราใช้ของที่แบบอ่อนๆแล้วเราตีบวกไปเยอะแล้วเนี่ยคือสิ่งที่ตีบวกเนี่ยมันก็จะติดอยู่กับของอันนั้นนะครับผม แล้วก็มีระบบ combine นะครับผมก็คือถ้าเราเนี่ยมีของที่ซ้ำกันนะครับผมแล้วก็สามารถนำมารวมกันได้นะครับผมแล้วของเนี่ยก็จะกลายเป็นบวก1นะครับผม ประมาณนี้ แล้วก็แฟชั่นเนี่ยมันก็ตีบวกได้เหมือนกันนะครับผมซึ่งของเนี่ยเราก็สามารถสุ่มได้จากตู้เลยนะครับผมซึ่งมันจะมีให้เราสุ่มฟรีนะครับผมวันละ1ครั้งโดยที่เราเนี่ยต้องดูโฆษณาของมันก่อนนะครับผม30วิมั้ง ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับระบบตีบวกนะครับผม โอเค ต่อไปเราไปที่ระบบของ quest แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเกมนี้มันมี quest ให้เราเนี่ยทำเยอะขนาดไหนนะครับผม แล้วกดที่3ขีดเหมือนเดิมนะครับผมแล้วเราก็กดที่ request board นะครับผมกดเข้าไปเลยปั๊บ ก็หน้านี้มันก็จะเป็นกระดาน quest นะครับผมก็อารมณ์เหมือนแบบเกม Ragnarok อะไรพวกนี้แหละที่มันแบบให้เรามากดรับที่กระดานแล้วก็ไปทำ quest รายวันนะครับผมแต่มันจะดีตรงที่ว่าสิทธิ์ในการใช้ quest ของแต่ละรอบเนี่ยคือมันสามารถ reset ได้ตรงนี้นะครับผมเห็นไหมเนี่ยมันมีเวลาบอกเห็นไหมตอนนี้ผมเหลือแค่1สิทธิ์ใช่ไหมครับผมพอเดี๋ยวเวลาครบ2ชั่วโมง34นาทีเนี่ย สิทธิ์ผมมันก็จะเพิ่มเป็นอีก1สิทธิ์นะครับ ประมาณนี้หรือว่าถ้าเราอยากได้เพิ่มเนี่ยเราก็สามารถกดเพิ่ม quest เพิ่มอะไรได้เลยนะครับผมมีให้ดูโฆษณาด้วยซึ่งส่วนตัวผมมองว่าเนี่ย quest เนี่ยมันค่อนข้างจะน้อยนะครับผมแต่ก็แค่ quest แค่ตรงนี้คือมันก็ล่อไปตีมอนเกือบทั้งวันแล้วนะครับถ้าเราเลือกเป็น quest ตีมอนมาเนี่ยก็ฆ่าเวลาได้ดีเลยทีเดียวนะครับผม แล้วก็ถ้าเป็น quest หลักนะครับมันก็จะคืออันนี้นะครับผมเห็นไหมไอ้คำว่า quest เนี่ยเรากดเข้าไปเลย คราวนี้มันก็จะบอกแล้วว่า quest เราเนี่ยคืออะไรนะครับผม เห็นไหมโอเคต่อไปเราไปดูระบบ dungeon ของเกมนี้กันนะครับผมว่ามี dungeon อะไรบ้างนะครับ คือมันก็จะบอกนะครับผมว่า dungeon เนี่ยมันให้เราลงคนเดียวหรือว่าลงเป็นปาร์ตี้นะครับผมซึ่งถ้าเป็น dungeon อันแรกเนี้ยคือมันจะเขียนว่า solo dungeon นะครับคือดันเนี้ยเราต้องลงคนเดียวนะครับผมซึ่งของที่มันได้เนี่ยมันก็จะเป็นกล่องอันนี้นะครับผมนี่เห็นไหมซึ่งเวลาเราเปิดกล่องมาเนี่ยมันก็จะได้พวกของที่อยู่ในนี้นะครับผมมันก็จะแบบสุ่มๆมาให้เรานะครับผมหรือว่ามันอาจจะได้ครบตามนี้แหละแต่ผมไม่เคยนับหรอก แล้วก็ dungeon เนี่ยก็สามารถกดเคลียร์ quest ทันทีได้เหมือนกันนะครับผมแล้วก็ถ้าเราลงดันครบแล้วเนี่ยคือเราก็สามารถดูโฆษณาของมันได้เหมือนกันนะครับผมเพื่อที่เราเนี่ยจะได้มีสิทธิ์ลง dungeon อีกรอบหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองลง dungeon อันนี้ให้ดูเลยนะครับผม dungeon ที่ต้องลงแบบโซโล่นะครับผม หน้าตาของ dungeon ก็จะประมาณนี้นะครับผมนี่ ประมาณนี้เลยคือเราก็ตีคนเดียวเลยนะครับผมมันก็จะมี quest บอกเนาะว่า dungeon เราเนี่ยต้องทำอะไรนะครับผม นี่ก็เคลียร์บอสเรียบร้อยแล้วนะครับผมผมก็ได้กล่องมาเห็นไหม พอได้ของมาแล้วนะครับผมเนี่ยของเนี่ยมันจะมาอยู่ในกล่องจดหมายนะครับแล้วก็มากดรับได้เลย ปั๊บ โอเคเดี๋ยวผมจะทำการเปิดไปเลยแล้วกันนะครับผม ใช้งานไปเลย มันก็จะสุ่มของมาให้แบบนี้เลยนะครับผม ประมาณนี้ โอเค ต่อไปเรามาที่ dungeon ถัดไปนะครับผมซึ่ง dungeon เนี้ยก็เป็น solo dungeon เหมือนกันนะครับซึ่ง dungeon เนี้ยเราจะไว้ในการหาเงินนะครับผมนี่เห็นไหมมันจะมีของรางวัลบอกนะครับผมซึ่งถ้าใครเนี่ยเคลียร์เลเวลที่มันแบบกำหนดให้ปัจจุบันไม่ไหวใช่ไหมเราก็สามารถกดย้อนกลับไปที่เลเวลแรกได้นะครับผมหรือว่าเลเวลก่อนหน้าก็ได้นะแล้วเราก็เริ่มเล่นไปเลยนะครับผม มันก็จะเจอกล่องสมบัติประมาณนี้นะครับผมก็จะกดตีไปเลยนะ เรียบร้อยครับผม มันก็จะได้ถุงเงินมานะครับ ประมาณนี้ โอเคครับต่อไปเรามาที่ dungeon ถัดไปนะครับผมก็คือ Daily Dungeon นะครับผมหรือว่า dungeon รายวันนะครับซึ่ง dungeon อันนี้คือมันก็จะต้องลงเป็นปาร์ตี้นะครับผมนี่เห็นไหมมุมซ้ายบนเนี่ย ผมเนี่ยลองลงไปแล้วนะครับผมคือมอนเนี่ยค่อนข้างจะโหดเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับผมถึงมันจะบอกว่า CP ที่แนะนำเนี่ยจะคือ 12,000 นะครับแต่ผมเนี่ยโซโล่คนเดียวไม่ไหวนะคือมอนเนี่ยโหดมาก ส่วนนั้นสุดท้ายนี้นะครับผมเนี่ยยังลงไม่ได้นะซึ่งมันเนี่ยจะเปิดให้ลงตอนเลเวล49นะครับผม เห็นไหม ซึ่งตอนนี้เลเวลผมยังไม่ถึงนะครับผมแต่เหมือนว่ามันจะ drop ของดีนะครับผมนี่เห็นไหม drop ของระดับ legend เลยนะครับผม ผมก็เดี๋ยวรอถึงเลเวล49เนี่ยเดี๋ยวผมไว้มาลองลงให้ดูแล้วกันนะครับว่ามันจะได้ของอะไรนะครับผม โอเค ก็จบกันไปเท่านี้ครับสำหรับระบบ dungeon นะครับผม อ่ะ ต่อไปเรามาที่ระบบสัตว์เลี้ยงนะครับผมหรือว่าเพชรของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็มีสัตว์เลี้ยงอยู่หลายตัวเลยนะครับผมก็คือได้จากการสุ่มมานะครับ ซึ่งในหน้าการสุ่มเนี่ยมันก็คือจะเป็นรูปกระต่ายนี้เห็นปะกดเข้าไปเลย เห็นไหมเนี่ยมันก็จะมีให้สุ่มหลายอย่างเลย มีสุ่มสัตว์เลี้ยงนะครับผมมีสุ่ม costume นะครับผมแล้วก็มีสุ่มมันเป็นอารมณ์แบบคล้ายๆของแฟชั่นเหมือนกันนะ แต่แบบมันติดตั้งที่ตัวละคร แล้วมันก็จะบอกพวก stat นู่นนี่นั่นให้เรานะครับเดี๋ยวผมจะลองทำการสุ่ม costume ทีหนึ่งแล้วกันนะครับผม แต่ผมเนี่ยแต้มหมดแล้วเดี๋ยวผมต้องกดดูโฆษณามันก่อนแป๊บนึง โอเค หลังจากที่ดูเสร็จนะครับ มันก็จะสุ่มให้เราเลยนะครับผม มันก็จะมีประตูเนี่ยพุ่งไปจากฟ้านะครับ แล้วก็พุ่งลงมานะครับผม นี้ผมได้ประตูสีน้ำเงินนะครับ ก็น่าจะของที่ก็ไม่ได้ถือว่าดีนะครับผมผมกดเปิดไปเลย มันจะให้เราเนี่ยเอานิ้วลากเลื่อนนะครับผมแล้วก็ลากไปเลยนะครับ ประตูสั่นนะ
Nope.
สุ่มออกมาแล้วประมาณนี้ครับผมสำหรับการสุ่ม costume นะครับ ซึ่งถ้าสุ่มสัตว์เลี้ยงเนี่ย มันก็อารมณ์เดียวกันเลยครับผมมันจะเป็นแบบแนวแนวเดียวกันเลยนะ แต่มันจะอยู่ที่สีประตูเนี่ย ยิ่งถ้าสีประตูแบบแปลกตาเราเมื่อไหร่เนี่ยคือเตรียมได้เลย เราได้ของดีแน่นอนนะครับผม สำหรับระบบถัดไปนะครับผมก็คือระบบ costume นะครับผม นี่เห็นไหม costume นะครับ ซึ่งเห็นไหมเนี่ยผมมีอยู่ costume อยู่หลายอันเลยนะครับผมซึ่งมันเนี่ยก็สามารถใส่เป็นชิ้นเป็นอันได้นะครับ แล้วเราเนี่ยสามารถเลือกที่จะแสดงได้นะครับผมว่าอยากให้มันแสดงแบบไหนนะครับผมก็คือกดตรงนี้นะครับผมนี่เห็นไหม ประมาณนี้เลย ซึ่งตอนนี้ผมใส่เซตน้องวัวอยู่นะครับผมก็ค่อนข้างจะน่ารักเลยนะครับ แล้วก็มีบวก crit damage ให้ด้วยนะ ประมาณนี้แล้วก็ costume แล้วเนี่ยเราสามารถมาใช้ฟังก์ชันตรงนี้ได้นะครับผมก็คือฟังก์ชันนี้มันจะสุ่มค่า option เสริมให้กับชุด costume ของเรานะครับผม ประมาณนี้เลย แล้วก็ costume เนี่ยสามารถตีบวกได้เหมือนกันนะครับผมเห็นไหม combine ก็ได้เหมือนกันนะครับผมถ้ามีของซ้ำกันเนี่ยเราก็เอามา combine เหมือน item ได้เลยนะครับผม เห็นไหม ประมาณนี้ ระบบต่อไปนะครับผมก็จะเป็นพวกภารกิจ mission รายวันนะครับผมก็คือตรงนี้นะครับผมซึ่งถ้าเราทำเสร็จเนี่ยมันก็จะได้เหรียญพวกนี้มาเห็นไหม ซึ่งเหรียญพวกนี้มันสามารถนำไปแลกของได้นะครับผม และเดี๋ยวผมจะบอกว่า ของเนี่ยมันไปแลกตรงไหนนะครับผมโอเค ต่อไปเรามาในส่วนของ combo แล้วกันนะครับปั๊บซึ่งเราเนี่ยสามารถ set combo ได้เลยนะครับผมซึ่ง combo เนี่ยก็จะเป็นตามที่มันบอกอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมถ้าเป็น combo เนี่ยเลเวล5ผมก็จะได้อะไรความเร็วในการเคลื่อนที่เพิ่ม 10% นะครับผม อ่ะต่อไปเรามาที่ระบบ หลอมอุปกรณ์แล้วกันนะครับผมนี่เห็นไหมระบบสร้างอุปกรณ์นะครับพูดผิดโอเคก็คือเรากดตรงที่รูปตรงนี้เห็นไหมไอ้รูป ค้อนตีอะไรเนี่ยตรงเนี้ยข้างล่างเนี่ยตรงกลางเนี่ยกดมาเลย ปึ๊บมันก็จะวิ่งมาที่หาตัวละครตัวนี้นะครับแล้วเราก็กดที่ไอคอนตรงนี้ได้เลยนะครับสีฟ้าๆเนี่ยกดเข้าไป ปั๊บ มันก็จะขึ้นของมาแล้ว มันก็จะมีของแต่ละอาชีพบอกนะครับผม ซึ่งอาชีพผมเนี่ยก็จะเป็นรูปแบบนี้นะครับผมรูปเนี่ยสามง่ามหรือว่าเป็นกิจเนี่ยแหละ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นส่วนของการ craft อาวุธนะครับผมอ่ะอันนี้ก็จะเป็นการ craft เสื้อผ้านะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น craft พวกยานู่นนี่นั่นนะครับผมซึ่งการ craft อาวุธเนี่ยคือมันจะต้องมีของหลักก่อนใช่ไหมเนี่ยเห็นปะอย่างผมจะ craft อันนี้ได้เนี่ยผมก็ต้องมีมีดอันนี้ก่อนนะครับผมแล้วก็ต้องมีลูกอะไรเนี่ยไม่รู้2ลูกอันนี้ครับต้องมีอีก7อันนะครับผมเพื่อที่จะได้ครบ15อันนะครับก็ยิ่งถ้าของเวลเยอะๆเนี่ยคือมันก็ยิ่งใช้ของเยอะขึ้นนะครับผมซึ่งไอ้มีดอย่างเงี้ยไอ้มีดสีน้ำเงินอย่างเงี้ยคือเราสามารถ drop จาก monster ได้เลยนะครับหรือไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าก็เหมือนกันนะคือมันก็ drop จาก monster ได้มาเหมือนกันนะครับผม ประมาณนี้ครับอยาก craft ชุดเท่ๆเทพๆอะไรเงี้ยเราก็ ลองมา craft กันได้เลยนะครับผมแต่เราก็ต้องดูด้วยนะว่าเซตตัวละครเราเนี่ยมันเป็นแบบไหนนะครับผมเพราะว่า ชุดพวกนี้มันจะเป็นชุดเซตนะครับผม ประมาณนี้ครับผม อ่ะเดี๋ยวต่อไปนะครับผมจะพาไปดูที่แลก item ต่างๆนะครับผมว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับผม อ่ะเรากดเปิด map นะครับแล้วเราก็ จิ้มไปที่ตรงซ้ายล่างของเมืองอีลิมนะครับผม อ่ะเดินไปเลย โอเคเราก็จะเจอ NPC นะครับผมประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะมาที่ NPC คนนี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมลองกดไอคอนเลยนะครับ เห็นไหมอันนี้มันก็จะมีให้เราเนี่ยแลก item ได้นะครับผมนี่เห็นไหมซึ่งไอ้ดวงตาเมื่อกี้คือผมเนี่ยได้มาจากการลง dungeon ที่เปิดกล่อง dungeon เมื่อกี้นะครับ ซึ่งมันเนี่ยสามารถแลกของที่เราเนี่ยจะเอาไปไว้ craft อาวุธ craft ชุดได้นะครับผมนี่เห็นไหม พวกนี้เลย โอเค อ่ะคนนี้นะครับผมอ่ะก็จะแลกพวกใบ clover นะครับเห็นไหม ประมาณนี้ ต่อไปคนนี้นะครับก็จะเป็นแลกเหรียญเนี่ยเห็นไหมเนี่ยไอเหรียญที่ผมบอกเมื่อกี้คือจะมาแลกที่คนนี้เลยนะครับเหรียญที่เราได้จากภารกิจรายวันหรือภารกิจราย week นะครับผมที่มันจะแจกมาฟรีเนี่ยแล้วก็มาแลกตรงนี้ได้เลยนะครับผม อ่ะต่อไปเรามาที่ NPC คนนี้นะครับ คือ NPC ที่ประจำ quest นะครับผม คือไอ้ลูกกวาดอันนี้คือเราจะได้จากการที่เราเนี่ยทำ quest กระดานนะครับผมที่ผมบอกไปตอนแรกเลยนะครับซึ่งไอ้ลูกกวาดเนี่ยเราก็มาแลกของตรงนี้ได้เลยนะครับผม ประมาณนี้อ่ะแล้วก็อีกอันนึงนะครับผมก็จะมีระบบ การตกปลานะครับผมซึ่งผมเนี่ยโคตรประทับใจเลยนะครับตกปลาเนี่ยมันค่อนข้างจะน่ารักมากเลย ซึ่งการตกปลาเนี่ยมันจะกดได้ตรงนี้เลยนะครับผมเห็นไหมที่มีรูปปลาข้างล่างเนี่ยเห็นปะรูปปลากับรูปเป็ดซ้ายมือนะครับผมกดไปได้เลย ปั๊บ พอกดเสร็จปั๊บก็มันก็จะมีกระป๋องน้ำใบหนึ่งนะครับผมโผล่ขึ้นมาให้เรานะครับ ผมเห็นตอนแรกนี้ผมยังตกใจเลยว่ามันตกปลาในกระป๋องเหรอวะตอนแรกคิดว่าจะแบบไปตกปลาตาม ริมสระริมหาดหรืออะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ยแต่เหมือนมันจะไม่มีนะครับมันมาตกปลาในกระป๋องแทนนะครับผม ผมเห็นแล้วผมก็ตกใจเหมือนกัน อันนี้ผมก็เลือกเหยื่อไปแล้วกันเดี๋ยวผมจะเลือกเหยื่อระดับแรเลยนะครับผมระดับ ที่แบบของดีๆเลยนะ อันนี้มันจะมีการตกแบบ manual นะครับผมก็คือเราเนี่ยจะบังคับเบ็ดเองนะครับเดี๋ยวผมตกแบบ manual ให้ดูก่อนแล้วกันทีหนึ่งนะ จับบางอย่างได้ มาหมุนรอบกันเถอะผมกดเลยเห็นไหม เนี่ยถ้าเราตก manual เนี่ยคือเราต้องมากดอยู่อย่างนี้นะครับผมให้มันอยู่ในช่องสี่เหลี่ยมๆนะครับแล้วมันก็จะได้ ปลามานะครับผม โอเคถ้าเรากดไม่อยู่เนี่ยปลามันก็จะหลุดหนีไปนะครับ ต่อไปผมจะตกแบบ auto แล้วกันซึ่ง auto เนี่ยคือมันต้องใช้ตะขออันนี้ด้วยนะครับผมเราก็กดแล้วเราก็ใส่เข้าไปนะแล้วเราก็กดตกได้เลย เดี๋ยวผมจะตก auto นะอันนี้ ค่อนข้างจะสบายเลยนะครับไม่ต้องมาแบบนั่งกดแบบเมื่อกี้นะครับผม เหมือนผมจะได้ชิ้นสุดท้ายเป็นของดีเลยนะครับผม โอเค ต่อไปเรามาที่ระบบกิลกันนะครับผม กิลก็จะมีประมาณนี้นะครับมันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะ ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันจะมี guild war หรือเปล่าด้วยเกมเนี้ย <laughs> แต่ผมแนะนำนะครับผมใครที่เข้ากิลแล้วเนี่ยพยายามกดเช็คชื่อแล้วก็บริจาคเงินเนี่ยทุกวันนะครับผมเพราะว่ามันจะได้แต้มกิลตรงนี้มาเห็นไหม เนี่ย200เนี่ยซึ่งแต้มกิลอันเนี้ย มันเอาไปซื้อของได้นะครับผมนี่เห็นไหมมันเอามาซื้อของตรงนี้ได้นะครับแต้มกิลเนี่ยซึ่งสมุดอันเนี้ย มันใช้ในการเปิด skill นะครับผม skill ก็คือ skill ตรงนี้นะครับ อันนี้คือ skill ธรรมดาเห็นไหมคือ มันใช้แค่หนังสือธรรมดากับแต้มตรงนี้ในการเปิดได้นะครับแต่ skill ที่สูงขึ้นเนี่ยเห็นไหมมันจะต้องใช้สมุดเล่มเมื่อกี้นะครับที่ผมบอกเนี่ย เห็นไหมเนี่ยคือมันต้องใช้แทบทุกอันเลยนะครับแล้วก็อุ้ยเหมือนจะต้องใช้อันนี้ด้วยนะของแพงนะเนี่ยอันเนี้ยที่แบบต้องใช้แต้มเยอะๆในการสะสมในการแลกเลยนะครับผม skill ระดับ legend นะ โอเคครับก็จบกันไปเท่านี้แล้วกันนะครับผมสำหรับการแนะนำระบบเบื้องต้นในเกมนะครับผมว่ามันมีระบบอะไรบ้างนะครับก็สำหรับใครดูแล้วนะครับผมว่า เอ๊ะระบบมันน่าสนใจเนี่ยก็ลองมาเล่นกันดูนะครับผมแต่สำหรับใครที่ดูแล้วว่าเอ้ยมันแบบ สิ่งน่าทำในเกมเนี่ยมันค่อนข้างจะน้อยไปนะครับผมก็ข้ามไปก่อนได้เลยนะครับผม สำหรับในวันนี้นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมและถ้าผมผิดพลาดประการใดไป ผมก็ต้องขอกราบอภัยด้วยแล้วกันนะครับผมและถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์และก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยแล้วกันนะครับผมยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผม ไปแล้วบ๊ายบาย